สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอินะคะ เช้าบ่ายเนาะ ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกห้า ตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า ตัวรองก็คือ ห้า กับ สาม นะคะ หก ก็ หกศูนย์ หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด ห้า ก็ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า สามตัวก็ เก้าสองหก เก้าสองเจ็ด หก เก้าสาม ห้าแปดเก้าเด้อ จับคู่ก็ หกเก้าเก้า หกหกห้า ห้าหกหกแปด แปดหก แปดห้าห้าแปดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปนิเคอิบ่าย ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ สาม กับ หนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามหนึ่งห้า เจ็ดเก้าสาม เก้าสามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสาม สี่เจ็ดหนึ่ง หกเก้าสาม แล้วก็ศูนย์สามสามเนาะ จับคู่กันก็ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สามหนึ่งหนึ่งสาม สามเก้าเก้าสาม เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมเอาสี่ตัวนี้ขึ้นไปซื้อเช้าได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อ เอาตัวเด่นไปซื้อ วี ไอ พี ได้นะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูดตัวเด่นไปเลย เราแนะนำให้รูดตัวเด่นนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับเราเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ